สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากระโดดกับคุณนิกอะไรก็ไม่รู้อ่านออกได้คำหน้า ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อเกือบตกไปแล้ว ทิปเฮ้ย เราจะมากระโดดแข่งกัน ตอนนี้แซงเมื่อกี้เขาตายนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ปุ่มแซงแล้ว ก็จะไม่พูดมากนะ ปึ๊บ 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 เขาน่าจะตามปุ่มมาติดติด เดี๋ยว ฮึบ
เบิ่งมันตายบ่ หือ เกิดมาแล้ว บ่มีภาพมาเลย
จิ๊บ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  ให้บ่แม่ทุกคน ทุกคน มันจะแอบเขาออกนะ ทุกคน มันจะแอบ <coughs> เข้าไปไกลแล้ว ตอนนี้มันจะแอบออกนะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในแมปคนเดียว เพื่อนที่เร็วจริงๆ ปล่อยให้เขาอยู่ในแมปคนเดียว แค่นี้แหละ บ๊ายบาย